ครับผม นี่ก็ต้มมาได้สักพักแล้วครับนี่ น่าจะได้ที่แล้วมั้งนี่ ครับนี่ เนื้อปลาครับ ใส่ไปเลย ลองดูครับ โอ้ เหยื่อปลาต้ม โอ้ จักแต้มนี่ อู้ นี่ครับ เดี๋ยวจะลองเป็นเหยื่อสูตรนี้จักทีครับ ก็ไม่เคยลองเหมือนกันครับ สูตรนี้ครับ นี่ก็ได้มาหลายวันแล้วครับ แช่แข็งไว้ครับ เป็นน้ำแข็งอยู่ครับ จะรอให้มันละลายครับ เดี๋ยวจะลองดูครับ จะเด็ดหรือเปล่า ต้องลองครับ ของมันลองได้นะครับ เดี๋ยวรอเปื่อยครับ ครับผม นี่ก็ต้มมาได้สักพักแล้วครับนี่ อาจจะได้ที่แล้วมั้งนี่ ครับนี่ น่าจะพอแล้วครับ เดี๋ยวไปดูตอนดักครับผม กับเหยื่อสูตรนี่ ครับผม ตอนนี้ก็มาถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยครับ ใส่ตามคลองเหมือนเดิมครับ ใส่ตามคลองเหมือนเดิม ฝนก็เพิ่งหยุดตกไปครับนี่ สภาพหมายก็จะเป็นหญ้าขนครับ แล้วก็เป็นผักตกครับนะ ครับ วันนี้เอาตุ้มมาหกหลังครับ แล้วก็เหยื่อจะเป็นเหยื่อปลาต้มนั่นแหละครับ ลองดูครับ ว่าจะคือไหม แล้วก็เอาหอยเชอรี่มาลองใส่ลูกหนึ่งครับ ลองมาเปรียบกันครับ ถ้าปลาไม่เข้า เราจะใส่หอยเชอรี่เลยครับ ว่ามันจะเข้าอะไรครับ ใส่หอยเชอรี่หลังหนึ่งครับ แล้วก็ห้าหลังใส่เป็นปลาต้มครับ นี่เห็นไม้กระเทานี่ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าขาหักตั้งแต่เมื่อเดือนวันที่ 24 มีนาครับ พ.ศ. 67 ตอนนี้ก็วันที่ 9 กรกฎาคม 67 แล้ว ก็จะ 4 เดือนแล้วครับ อีกไม่กี่วันก็ 4 เดือนแล้ว ยังไม่หายครับ รถคว่ำครับ อุบัติเหตุรถคว่ำจะไปทำงานครับ หลับในครับ ตอนกลางคืนเนาะ ก็ยังไม่หายครับ ก็อยากมาหาคลิปหาอะไรถ่ายครับ เพราะมันเริ่มหายเจ็บแล้วครับ แต่ว่าก็ยังเอาขาลงไม่ได้นะครับ ลงเดินไม่ได้ รอหมอบอกครับ มาหกหลังครับ ฝนก็เพิ่งหยุดตกไปครับนะ บรรยากาศ ไปครับ เดี๋ยวไปลงมือดักกันครับ เดี๋ยวฝนมันจะมาอีกครับ นี่ครับ ใส่แล้วครับ หลังแรกครับ หลังแรกก็ใส่ไว้ตรงนี้ครับ ริมฝั่งห้วยเหมือนเดิมครับ ตอนแหวกตอนอะไรก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ เพราะอย่างที่บอกครับ ผมลงเดินยากอะไรยากครับ นี่ ครับ ปลาครับ ใส่ไปเลย ลองดูครับ ว่าจะเด็ดไหม จะเข้าทีละสองทีละสามอย่างเขาไหม เอาน้ำจะหน่อย วันนี้ขากล้องก็ไม่ได้มาครับ นี่ ครับ เสร็จแล้วก็จะหาหญ้าบังๆ ไว้ครับ พอ อุ้ย อุ้ย นี่นี่นี่ครับ ลูกคอกครับ คอกปลาช่อนครับ ไหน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  นี่ครับ สมพอได้ยินเสียงตีตุบตับตุบตับ นี่ครับ นี่ ครับ มาไกลแล้วเห็นไหม ลูกคอก ลูกคอกปลาช่อนครับ นะครับ ปล่อยเข้าไปครับ เดี๋ยวงาสีนี่ผมจะใส่เป็นหอยเชอรี่ครับ นี่ นี่ครับ สภาพไม้นี่เลยนี่ ตามห้วย แต่หลังนี่จะใส่เป็นหอยเชอรี่ครับ ส่วนห้าหลังนั่นจะใส่เป็นปลาต้มครับ หลังนี้ใส่เป็นหอยเชอรี่ครับ ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่ามีปลาไหลครับ แต่ก็ต้องลุ้นตอนเช้าครับ ว่าจะมีไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตแหวกก่อนครับ แหวกใส่นี่ครับ ครับ แหวกออกไปที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวหลังนี้จะเป็นหอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่จะใส่แค่หลังเดียวแค่นี้นะครับ เพราะว่าเอามาไม่กี่ตัวครับ ทุบมาแค่ห้าหกตัวครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ แค่นี้แหละ โอเค และ ครับ หลังนี้เป็นเหยื่อหอยเชอรี่ครับ ครับ แล้วก็จะใส่ให้ดูแค่นี้แหละครับ แค่สองหลังแค่นี้ครับ หลังปลาต้มกะหอยเชอรี่ครับ พรุ่งนี้เช้าค่อยมาลุ้นด้วยกันครับ ว่าจะมีแต้มมีตัวให้ชมไหมครับ ไปครับ รอชมพรุ่งนี้เช้าครับผม จะมีแต้มมีตัวไหม สวัสดียามเช้าครับผม ได้เวลามายามตุ้มแล้วครับ ใส่ไปเมื่อวานนี่ครับ หกหลังครับ เป็นเหยื่อปลาต้มห้าหลัง แล้วก็เหยื่อหอยเชอรี่หนึ่งหลังครับ เดี๋ยวไปลุ้นครับ มันจะมีแต้มมีตัวไหม แต่ว่าวันนี้ผมก็ทุบหอยเชอรี่มาเพิ่มครับ นี่ครับ ปลาต้มไม่เข้าก็เอาหอยเชอรี่มาอยู่ครับนี่ ก็จะใส่ไปต่อครับ ไป เดี๋ยวไปลุ้นครับ จะมีแต้มมีตัวไหมครับ ทางลงก็ชันชันครับ ลงก็ยากครับ ต้องใช้ไม้กระเท้ากระเท้าลงไปเงียบ ทุกคลิปก็มีแต่ใช้ไม้กระเท้าหมดนะครับ ว่าไงครับ หลังนี้เป็นเหยื่อปลาต้มครับ หลังแรกครับ มาลุ้นกันครับ โอ้ ได้การอยู่ครับนี่ อ้าว คืออยู่ครับนี่ เหยื่อปลาต้มครับ เนื้อปลาครับ ได้มาจักแต้มครับนี่ สองแต้มครับ สองแต้มก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับนี่ พอได้อยู่ครับ ไอ้ยา คืออยู่ครับนี่ ปลาต้มนี่ ได้การอยู่ครับนี่ นี่ เข้าสองแต้มครับ ไป ไปดูหลังที่สองครับ เราจะใส่ไว้คืนครับ เราจะใส่เป็นหอยเชอรี่ไว้ครับที่นี่ครับ มาต่อครับ หลังนี้ว่าไง หลังที่สองครับ หลังนี้เป็นหอยเชอรี่ครับนี่ หลังนี้ หลังนี้เป็นหอยเชอรี่ครับ ลองดูเหยื่อหอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่ว่าไง โอ้ เหยื่อหอยเชอรี่ไม่มีตัวครับ งานี่ผมใส่เป็นหอยเชอรี่ครับ งานี่ ไป เดี๋ยวไปดูหลังที่สามครับผม ที่นี่ก็มีแต่เหยื่อปลาต้มหมดครับ เพราะว่าหอยเชอรี่มีแค่หลังเดียวแค่นี้ครับ ไป ไปลุ้นหลังที่สามครับผม มาลุ้นหลังที่สามครับผม ใส่ไว้ข้างป่าบอนครับ ว่าไง หลังที่สามนี่เป็นเหยื่อปลาต้มครับ ว่าไง โอ้ หลังที่สามก็ไม่มีแต้มครับ เหยื่อปลาต้มครับ เอ๊ะ จะฟลุกเข้าแค่หลังแรกขนาดนี้ ไป ยังเหลืออีกสามหลังครับ ยังมีลุ้นครับ มาลุ้นหลังที่สี่ครับผม ใส่ไปในป่าบอนเลยครับนี่ ว่าไง เหยื่อปลาต้ม โอ้ จักแต้มนี่ อู้ สามแต้มครับนี่ ไอ้ยะ ปลาต้มทำงานแล้ว นี่ครับนี่ เหยื่อปลาต้มครับ โอ้ สามแต้มครับ หลังนี่ ใส่ไว้ในป่าบอนครับนี่ ริมห้วยครับ หมานอยู่นี่ คืออยู่ครับนี่ ปลาต้มครับ ยะ ได้การอยู่ครับแบบนี้ สามแต้มเลยครับนี่ คือได้ผลอยู่เหยื่อนี่ครับ เราจะใส่ไว้คืนครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นหอยเชอรี่แล้วครับ เพราะปลาต้มมันละลายแล้วครับ มันเปื่อยแล้ว โอ้ หมานเลยครับ ไป ไปดูหลังที่ห้าครับ จะมีแต้มมีตัวไหม โอ้ หลังนี้เข้าสามเลย มาชมต่อหลังที่ห้าครับผม หลังที่ห้าว่าไง กับเหยื่อปลาต้ม หลังที่ห้า โอ้ หลังที่ห้า ไม่มีแต้มครับ นี่ปลาต้มครับ เราจะใส่หอยไว้คืนครับ เป็นรุ่นหลังที่หกครับผม หลังสุดท้ายครับ จะมีแต้มมีตัวไหมหลังสุดท้ายแล้ว มาลุ้นกันต่อครับ หลังสุดท้ายครับผม หลังที่หกครับ หลังสุดท้ายแล้ว ว่าไง ใส่ไว้สลกเลยครับตรงนี้ ว่าไงหลังนี่ โอ้ ไม่มีแต้มครับหลังนี้ครับ หลังที่หก นี่ เหยื่อปลาครับ แมงเมี่ยงจักตัวนี่ สามสี่ตัวแก ไปตรงนั้นก็เจอแต่แมงเมี่ยงนี่เอง ไปครับ ไปสรุปผลงานครับ ตุ้มหกหลังได้กี่แต้มครับผม นี่ครับ สรุปผลงานครับผม ตุ้มหกหลังครับ ได้ปลาไหลห้าตัวครับ ไม่เข้าสี่หลังครับ เข้าสองหลังครับนี่ เป็นเหยื่อปลาต้มหมดเลยครับที่เข้านี่ เหยื่อหอยเชอรี่หลังหนึ่งนะไม่เข้าเลยครับ แต่ก็เอาหอยเชอรี่มาเปลี่ยนไว้อยู่ครับ วัยรุ่นวันหลังครับ ก็ถือว่า โอ้ โอเคอยู่ครับ เหยื่อปลาต้มครับ เข้าหลังหนึ่งนะเข้าสองตัว อีกหลังหนึ่งเข้าสามตัวครับ ถือว่าโอเคครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ปลาต้มครับ แต้มก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ ก็ใส่กำลังขัวแล้วครับ ครับ ตุ้มหกหลังนี่ก็ถือว่าหมานแล้วเนาะครับเนาะ ห้าแต้มนี่ นี่ครับ ถือว่าหมานอยู่ครับ ถือว่าได้การอยู่ครับ เหยื่อปลาต้ม ครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มบ้านดอนนครกุดโบสถ์ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม ดีมาก